สวัสดีค่ะ ลูกหลานเสด็จพ่อนะคะเพิ่งถูกนะคะ รางวัลไป สามแสนนะคะ สามแสน ก็เขาบอกว่านะคะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นลูกหลานเสด็จพ่อมานานนะคะแล้วก็รักรักเสด็จพ่อมากเทิดทูนเสด็จพ่อมากนะคะรักเสด็จพ่อรักเสด็จแม่นะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อนะคะก็เหมือนกับคงมีบุญสัมพันธ์กันมาเนาะก็จะเข้าใจธรรมะในภาษาของเสด็จพ่ออะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มาปรึกษา มาปรึกษากันหรืออะไรก็รู้สึกว่าปรับทุกข์กันได้นะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์นะคะเพราะพี่มิ้นเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะเราเองก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์อะไรที่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีบุญสัมพันธ์กับใครอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจภาษาเราประสบการณ์ของเรามันก็จะแบบเหมือนกับตรงกันกับเขาอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะนิสัยอาจจะแบบมีคล้ายกันบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้เข้าอกเข้าใจกันในความยากลำบากในการเผชิญในการอะไรเนาะก็นะสร้างบุญกันมานานนะคะร่วมบุญกันสม่ำเสมอนะคะแล้วก็บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเยอะมากๆนะคะบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อนะคะ เนี่ย นะคะสร้างเหตุกับท่านนะคะกุศลในการสร้างเหตุกับท่านนะคะเรามีบุญสัมพันธ์อย่างเดียวไม่ได้บุญสัมพันธ์ทำให้รักท่านนะคะบุญสัมพันธ์ทำให้รู้สึกเทิดทูนนะคะบุญสัมพันธ์ทำให้เออเข้าใจในเรื่องของธรรมะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เคยเหมือนกับยังไงอะสร้างทานบารมีร่วมกันกับท่านนะไม่ใช่ว่าทำบุญร่วมกันกับท่านนะคือทานบารมีในที่นี้พี่มิ้นหมายถึงยังไงดีคือมันเหมือนกับว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันกับท่านน่ะนะคะอย่างบางคนอย่างเงี้ย พ่อปู่แม่ย่าโอ้โหลูกรักพ่อปู่แม่ย่าเลยนะแต่เขานะคะไม่มีเงินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขาไม่เคยสร้างนะคะคุณประโยชน์ให้กับพ่อปู่แม่ย่านะแต่อย่างเงี้ยนะคะ ชาติก่อนอาจจะไม่มีถ้าชาติก่อนมีนะคะปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อนิดเดียวนะคะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะ ก็ท่านก็สามารถช่วยได้แล้วอะนะคะถ้าเกิดเคยมันมีเหตุกันไว้แต่เนี้ยไม่มีเหตุเก่านะดังนั้นก็จะมาสร้างเหตุปัจจัยใหม่เยอะๆสร้างเหตุปัจจัยใหม่นะคะเออแบบรู้สึกศรัทธาธรรมะอยากตอบแทนท่านอ่ะก็บูชาอัญมณีเออองค์เนี่ยองค์นี้ก็รู้สึกสบายใจบูชาด้วยความสบายใจไม่ใช่มาบูชาด้วยการกดดันหรือมาเป็นบุญคุณอะไรนะบอกว่าเราบูชาอย่างนี้ท่านจำเป็นมากๆที่ต้องช่วยเรานะไปนั่งบังคับขู่เข็นท่านอ่ะถ้าบูชาด้วยจิตใจอย่างนี้อย่าบูชานะคะไม่ให้บูชานะพี่มิ้นเป็นผู้ดูแลตรงนี้อยู่ก็ไม่ให้บูชานะไม่อยากทำให้ใครเสียใจไม่อยากทำให้ใครผิดหวังแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออธรรมะท่านดีจังเลยเรารู้สึกปลดทุกข์นะมาคุยกันกับพี่มิ้นแล้วก็รู้สึกโอเคอะไรเงี้ยอ่าก็ค่อยบูชาพี่มิ้นก็มีตรงนี้เป็นสัมมาชีพเหมือนกันอยากจะสนับสนุนพี่มิ้นเอออยากจะสนับสนุนพี่มิ้นอยากจะตอบแทนอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้คิดค่าคำปรึกษาหรืออะไรอ่ะก็อ่าตรงนี้ก็เป็นช่องทางก็เหมือนกับเป็นสัมมาชีพอ่ะอ่ะก็บูชากันได้นะคะจะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้จะบูชาเป็นเหรียญก่อนก็ได้นะคะเหรียญนี่ รูปเสด็จพ่อเสด็จแม่นะคะอยู่ข้างหน้าท้าวสมุทรเทวาเทวีแล้วก็ข้างหลังนะคะเป็นหน้าเกี้ยวนะคะหน้าเกี้ยวหน้าบัลลังก์เพชรราชาโชคก็นะคะเอ่อเป็นสัญลักษณ์นะคะแห่งการกินใช้ไม่หมดแล้วก็ช่วยเรื่องปากท้องนะคะช่วยเรื่องปากท้องคือช่วยในที่นี้คือพลังงานอธิษฐานจิตของเทวดาท่านให้ไว้อย่างนั้นนะคะเทวดาที่มีบุญนะคะท่านก็มีพลังจิตเนาะท่านก็สามารถอธิษฐานจิตอย่างนั้นได้เหมือนพระเกจิหรืออะไรต่างๆนานานะคะถ้าเกิดใครมีบุญสัมพันธ์กับพลังงานของท่านอย่างเงี้ยพลังงานก็จะเสริมส่งเกื้อหนุนนะคะแต่ถ้าเกิดเราบูชาไปแล้วเรายังไม่เป็นผลหรืออะไรต่างๆนานาก็เราจะต้องเข้าใจพี่มิ้นพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะทั้งหน้าดักหน้าดักหลังทั้งหมดเลยนะว่าเออการบูชาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบว่าจะบังคับลงทุนว่าบูชาเท่านี้เราจะต้องได้เท่านั้นเราบังคับไม่ได้จะส่งผลเมื่อไหร่ก็บังคับไม่ได้ นะคะถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วมีความสุขอยากจะตอบแทนกับเสด็จพ่ออยากจะร่วมบุญกับเสด็จพ่อค่อยให้บูชาเพราะจิตจิตมันต้องเริ่มด้วยแบบนี้มันต้องเริ่มด้วยความสุขมันต้องเริ่มด้วยความแบบเออรู้สึกแบบรักท่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันถึงจะมีจิตที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นทางเชื่อมกับพลังงานของท่านเพราะท่านน่ะนะคะมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะท่านมีความปรารถนาดีจริงๆนะคะเออแล้วก็ในส่วนส่วนตรงนี้เนี่ยท่านก็เอื้ออนุเคราะห์เทวดาที่เออนำพลังงานของเราท่านท่านเหล่านั้นของเทวดาบ้างของพญานาคมารวมกันกับท่านนะคะให้มันมีพลังในวัตถุมงคลเนี่ยตรงเนี้ยนะคะวัตถุที่มีเจตนาเป็นมงคลทรัพย์ส่วนหนึ่งท่านก็จะได้ก็จะเป็นของท่านนะทรัพย์ส่วนหนึ่งก็คือของพี่มิ้นนะคะทรัพย์ส่วนหนึ่งก็ เป็นของท่านนะคะเป็นของท่านที่ท่านจะได้ทำบุญตามอัธยาศัยของท่านนะคะแบบนี้เทวดาจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองแล้วก็เนี่ยนะคะพี่ท่านนี้นะคะก็ถูกรางวัล สามแสน คือในณขณะที่นะคะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดหรือว่าจริงๆต้นปีนะต้นปีก็ได้งานที่แบบว่าเขาเรียกเลยว่าเป็นงานเทวดางานก็ดีใช้คนก็น้อยเงินก็ดีนะคะปกติจะต้องใช้คนถึงหกสิบคนถึงจะได้ยอดเท่านี้ได้ค่าแรงเท่านี้แต่นี่ใช้แค่ยี่สิบคนอะไรแบบนี้ก็ได้ค่าแรงสูงจนแบบว่า เหมือนกับเขาเรียกกันเลยว่านี่มันงานเทวดานี่หว่าอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ยอมรับเออนี่มันงานเทวดาเป็นงานส้มหล่นนะคะได้ค่าแรงดีมากๆนะแล้วก็เอ่อนะคะแล้วจากนั้นก็เนี่ยนะคะเมื่อวานเอ่อแบบในช่วงเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีแล้วแบบการหมุนเงินเนาะในถ้าเรายังมีวิบากกรรมมาอยู่วิบากกรรมก็ส่วนวิบากกรรมเนาะท่านที่จะคอยช่วยมันก็ส่วนของท่านถ้าวิบากกรรมเรามันมีอยู่ท่านจะมากี่องค์ก็ช่วยไม่ได้เป็นหมื่นองค์เป็นโกฏเป็นพระโพธิสัตว์มาก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเรามีกรรมขัดขวางอยู่ต้องใช้กรรมก่อนเมื่อใช้กรรมก่อนเหตุปัจจัยทั้งเก่าและใหม่ทั้งบุญเก่าเราทั้งเหตุปัจจัยเก่าเรากับท่านทั้งเหตุปัจจัยใหม่ของเรากับท่านทั้งบุญใหม่ของเราที่เราสร้างก็จะมาช่วยช้อนเราตอนที่เราถูกบีบอัด จากทุกเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินมันเคยทำมันเราเครียดมากอยากจะตายอยากจะอะไรต่างๆนานานะคะเพราะว่าตอนนี้เราเคยทำกรรมเอาไว้เราอาจจะเคยแบบพลากหรือว่าเป็นแบบพวกปล่อยเงินกู้แล้วก็แบบว่าขูดรีดคนอะไรอย่างเงี้ยโกงเขาทรัพย์สินเขาเขาเราเคยพรากทรัพย์สินของเขามาเราก็จะมาถูกพรากทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนทำให้เราเครียดอยากตายไม่อยากอยู่เนี่ยคือสิ่งที่เป็นกงล้อกรรมที่เราเคยทำไว้เนาะแต่เมื่อชดใช้ไปแล้วจิตมันแบบเออจนชดใช้ไปแล้วแล้วก็พยายามชดใช้ไปด้วยแล้วก็สร้างปัญญาสร้างปัญญากับทุกข์ตรงนี้ไปด้วยนะอ่ะตายก็ตายอ่ะอยู่วัดก็อยู่วัดอ่ะเนี่ยจำนนมันจำนนต่อกรรมแล้วก็มีปัญญาที่ว่าเออมันก็คืออ่ะความสุขสบายทางร่างกายความสุขสบายทางโลกโลกมันอาจจะไม่มีแล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรบางอย่างสูญเสียหลายๆอย่างอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรายังเป็นผู้ประพฤติธรรมอยู่รักษาธรรมอยู่อย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะสมควรแก่เหตุเอาไปอยู่วัดได้อ่ะเมื่อเมื่อใจมันยอมรับของพี่มิ้นก็เคยเจอก็เคยทำแล้วเจอหลายครั้งด้วยเมื่อใจมันยอมรับมันจำนนมันหมาจนตอกอ่ะนะคะเออมันก็เกิดการปล่อยวางขึ้นมาปล่อยวางนี่แบบไม่ใช่ปล่อยวางและแอบหวังลึกๆนะว่าถ้าปล่อยวางแล้วจะได้เทวดามาช่วยต้องแบบปล่อยวางแบบสนิทจริงๆนะคะนั่นแหละแล้วอันเนี้ยสำหรับบางคนมันเป็นวิบากอย่างนี้เนาะจะต้องทรมานเจียนตายก่อนถึงจะมีเทวดามาช่วยช้อนบุญมาช่วยช้อนเนาะเมื่อวานพี่เขาก็ถูกพี่เขาก็ถูกสามแสนนะคะแบบเนี้ยนะคะจริงๆเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยมีอยู่เยอะนะมีมากมายเลยนะคะแต่ว่าก็หยิบมาเล่าแบบบางทีนานๆทีเฉยๆเพราะว่าไม่ได้อยากกระตุ้นให้แบบเฮ้ยเออถูกสามแสนบูชาที่นี่เนี่ยถ้าคนจะจับประเด็นแค่ถูกสามแสนบูชาที่นี่เนี่ยไม่ลึกซึ้งพอนะคะไม่ลึกซึ้งพอพี่มินก็ไม่ค่อยอยากจะให้ให้คิดอย่างนี้นะคะแต่ว่าเออแบบลองลองคือมันจะต้องดูเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยเอ้ยเขาทำอะไรเขาถึงถูกสามแสนเขาไม่ใช่บูชาอย่างเดียวนะเขาปฏิบัติตามด้วยเขารักเสด็จพ่อเขาอะไรต่างๆนานานะคะมันมีความแบบมันมีความละเอียดอ่อนในนั้นอะนะคะในการสร้างบุญสัมพันธ์ในการสร้างเหตุปัจจัยในการแบบปฏิบัติ ดูในในในจิตใจเยอะแยะมากมายเนาะดังนั้นนะคะก็นะคะก็บูชากันได้นะบูชากันได้ทางช่องตะกร้า TikTok แล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับกับลูกหลานเสด็จพ่อแล้วก็มาร่วมบุญกับเสด็จพ่อได้มาปฏิบัติธรรมได้ของเราเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะกลุ่มเล็กๆแต่อบอุ่นนะคะแต่อบอุ่นแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะแล้วก็นะคะร่วมกันสร้างความดีนะคะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีในรูปแบบของเรานะคะก็สวัสดีค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ